สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผม จ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ผมจะมานำเสนอวิธีการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมให้กับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นอยู่นะครับ พูดคำว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะคนอาจจะแบบเอ้ยยังไม่คุ้นยังไม่เคยกับมันนะครับแต่ผมจะพูดคำว่า ปวดสะโพกร้าวลงขาอันนี้อาอาการน่าจะคุ้นเคยหลายๆท่านนะครับน่าจะแบบเอ้ยเออฉันเป็นอยู่อ่ะ แต่จริงๆแล้วตามภาษาวงการแพทย์เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ แต่ชาวบ้านนะมักจะเรียกกันตามอาการนะครับก็คือปวดสะโพกร้าวลงขานั่นเองนะครับ อ่ะ ผมคือผู้ป่วยครับผมไม่ใช่หมอครับท่านผู้ชมผมไม่ใช่นักวิชาการหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ แต่ผมคือผู้ป่วยครับ ที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับแล้วก็มีอาการโคม่าเลยครับท่านผู้ชมก็คือนอนติดเตียงนะครับ นอนติดเตียงอยู่นานนะครับหลายเดือนประมาณสี่เดือนนะครับ ซึ่งก็เป็นอาการที่หนักแล้วนะครับผมเป็นจนกระทั่งขาผมมันลีบไปข้างหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถนั่งตัวตรงได้นะครับพอนั่งตัวตรงก็จะเกิดอาการปวดทรมานรุนแรงมากนะครับจึงต้องนอนครับ นอนติดเตียงครับ ในขณะที่นอนก็ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับเจ็บมากครับตอนนอนโคตรทรมานเลยครับ หายใจเข้าก็เจ็บหายใจออกก็เจ็บพลิกซ้ายพลิกขวาเจ็บหมดเลยครับ เจ็บแบบไหน แหมผมจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครจะพูดว่ากระดูกหักท่านผู้ชมก็ยังไม่เคยกระดูกหักหลายคนใช่ไหมแต่ถ้าผมพูดคำว่าปวดฟันล่ะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเคยปวดฟันเนาะ ใช่ มันเหมือนปวดฟันท่านผู้ชมแต่เป็นการปวดฟันกราม ท่านผู้ชมลองนึกถึงท่านผู้ชมปวดฟันกรามนะครับใครที่ปวดฟันนั่นนั่นแหละครับมันปวดแบบนั้นนะปวดทรมานแบบนั้นแต่มันย้ายจากฟันมาไว้ที่หลังกับสะโพกและก็ขาครับเป็นความปวดที่ใหญ่ครับ ทรมานมากนะครับผมไม่รู้จะยกตัวอย่างอย่างไรนะครับมันเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนะครับเวลาเป็นนะครับอ่า คราวนี้ตอนที่ผมเป็นผมก็รักษาสารพัดทางเลยนะครับไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนก็ตามครับที่เขาว่าเก่งนะครับที่เขาว่าดีนะผมไปหมดยาที่เขาว่าดีนะครับจะพันกี่พันกี่หมื่นผมกินผมซื้อผมอยากหายนะครับ สุดท้ายทั้งหมดที่ผมไปทำมาไม่หายครับมันได้แค่บรรเทานะครับ กลับมาทรมานเหมือนเดิมครับ จนกระทั่งผมมาเจอวิธีรักษานี้นะครับถ้ารักษานี้นะครับมันทำให้ผมนั้นกลับมามีชีวิตได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อนะฮะคนที่แบบคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้งอะแล้วกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งอะทำให้มุมมองชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับทำให้ผมนั้นเป็นผู้ให้มากขึ้นนะครับจากที่เป็นผู้รับมาตลอดตอนหลังกลายเป็นผู้ให้ละเพราะเราได้รับ โอกาส ครั้งใหม่กับชีวิตนะครับได้ชีวิตใหม่ เราก็กลับมาให้กับคนอื่นบ้างนะครับอ่ะมาดูนะครับวิธี เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดทีหลังแต่ตอนนี้ดูวิธีรักษา ว่าไอ้หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นที่ผมพูดไปแสนทรมานเนี่ยมันรักษายังไงนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ผมใช้ท่ายืนในการรักษาให้หายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้ท่านอนรักษาห้าท่าสำหรับตอนที่ผมนอนติดเตียงผมติดเตียงอยู่นะครับท่านผู้ชมผมใช้ท่านอนห้าท่านี้ช่วยผมรักษาตัวเองจนกระทั่งผมลุกขึ้นมายืนได้แล้วผมจึงใช้ท่ายืนที่เป็นท่ารักษาให้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้รักษาตัวนะครับอ่ะดูท่านอนก่อนครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ครับท่านอนห้าท่าครับ เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับณประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับ ท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่าและนี่ก็คือท่านอนทำห้าท่าซึ่งสำคัญมากทำให้คนที่ติดเตียงอย่างผมเนี่ยกลับมายืนได้ครับ กลับมาเดินได้ครับดีใจมากครับแล้วผมก็รีบทำท่านี้เลยครับนี่คือท่ารักษาที่เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ้าขาออก สี่สิบห้า องศาครับท่านผู้ชมจากนั้นใช้นิ้วมือชิดติดกันครับหันเข้าหากันนะครับอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันครับแล้วเลื่อนลงมาครับไว้ตำแหน่งง่ามขาครับหรือขอบกางเกงในครับโดยใช้สันด้วยมือด้านนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะสันด้วยมือนะครับไว้ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นท่านผู้ชมย่อเข่าลงครับแล้วดันตัวเองครับ เอาแขนเนี่ยดันครับ เห็นไหมแขนผมตรงสองข้างดันครับให้เกิดการตึงที่หลังครับ พอดันเสร็จปุ๊บให้งอเข่าครับ ให้ทำเข่าตึงครับพูดผิดให้ทำเข่าตึงแล้วก้มไปครับจะอยู่ท่านี้ครับแขนทั้งสองข้างก็ตึงแนบลำตัวครับจากนั้นก็ให้โยกครับโยกลงไปครับสามสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างนี้ครับให้ครบสามสิบนะครับพอครบสามสิบก็ย่อเข่ากลับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับ อย่างช้าๆนี่คือวิธีรักษา ที่ทำให้ผมกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าทางผมเนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับรอดพ้นจากความทรมานอันแสนสาหัสนี้ได้นะครับและกลับมาใช้ชีวิตได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆนะครับ หลักสามข้อนะครับหนึ่งแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจสามให้ทำแรงๆผมจะไล่ทีละข้อนะครับท่านผู้ชมต้องทำให้แขนตรงให้ได้ครับเพราะแรกๆเวลาทำนั้นเนี่ยแขนมันจะงอครับก้มไปแขนก็งอเพราะไม่เคยทำมาก่อนจึงไม่สามารถทำแขนตรงได้ในครั้งแรกนะครับ เช่นกันผมก็เหมือนกันครับครั้งแรกผมทำแขนก็ไม่ตรงครับผมจะต้องฝึกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนแขนมันถึงจะตรง ฟังให้ดีนะครับฝึกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนแขนถึงจะตรงวิธีฝึกทำยังไงอะ ก็ทำแบบนี้แหละครับทั้งที่มันงอนี่แหละครับทำไปเลยครับทำทั้งที่มันงอนี่แหละครับนับให้ได้อ่าอย่างน้อยสามสิบครั้งนะถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยี่สิบครั้งแล้วเวลาทำให้เพ่งไปที่แขนครับให้เพ่งไปที่แขนเรานะครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงทำอย่างนี้ครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนติดต่อกันระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับแขนท่านผู้ชมจะตรงอัตโนมัติครับแรกๆมันจะงอครับแต่ท่านผู้ชมก็ทำไปครับหนึ่ง สองอย่ากั้นลมหายใจข้อสองคืออย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับหนึ่งเดี๋ยวข้อสามค่อยทำทีหลังนะครับ ไล่ไปเรื่อยครับสอง สามแล้วก็เพ่งมาที่แขนครับแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันตรงแรกๆมันก็จะงอแบบนี้ครับแต่พอท่านผู้ชมทำไปครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่ นะครับ แขนท่านผู้ชมจะตรงโดยอัตโนมัติ แต่ท่านผู้ชมฟังตรงนี้ก่อนนะครับ ในครั้งแรกที่ท่านผู้ชมทำท่าผมนะครับในช่วงระยะแรกนะครับตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์จนถึงสองอาทิตย์แรกนี่นะครับจะมีอาการเจ็บปวด จะมีอาการระบม ความเจ็บปวดจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชมมาถูกทางนะครับแต่ความเจ็บปวดมันจะมาก่อน เราต้องคุ้นชินกับความเจ็บปวดนี้ให้ได้นะครับแล้วมันจะค่อยๆทุเลาลงนะครับ จำไว้นะครับมันจะเจ็บปวดมากขึ้นโดยเฉพาะตรงไหนบ้างจุดที่เรากดเราไม่เคยเอามือไปกดจุดขาอ่อนตรงนั้นเลยมันจะทำให้ตรงนั้นเจ็บ นะครับสองเราจะเจ็บแขนเจ็บหน้าอก เจ็บข้อพับเจ็บเอ็นร้อยหวายเจ็บกระดูกสันหลังที่เคยเป็นอยู่ มันจะเจ็บหมดเลยครับแล้วแต่ว่าคุณจะเจ็บจุดไหนนะครับ ไม่ต้องกลัว คุณต้องใช้ความเจ็บปวดนี่แหละรักษาตัวคุณเองคุณต้องอดทนในช่วงระยะแรกให้ได้นะครับจากนั้นความเจ็บปวดจะค่อยเบาลงครับและเมื่อใดท่านผู้ชมฝึกจนแขนตรงได้แล้วมันจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการรักษาครับท่านผู้ชมเราจะเริ่มรักษาตัวเองแล้วแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะรักษาอย่างไรนะแต่ตอนนี้ดูท่าทำก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ฝึกไปนะครับ ข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงฝึกไปเลยครับมันจะค่อยๆตรงเองครับเนี่ยฮะมันจะตรงแบบนี้นะครับซ้ายขวา แล้วก็ทำไปครับสามสิบครั้งนะครับโยกเวลาเราโยกลงไปเนี่ยให้เราผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับโยกลงไปก็ผลักแขนด้านหลังด้วย พยายามอดทนกับความเจ็บปวดระยะเริ่มต้นให้ได้นะครับแล้วก็ดันลงไปครับ แล้วก็อดทนกับความเจ็บปวดให้ได้นะครับ พอเราครบสามสิบครั้งเราก็พอครับพัก แล้วก็ทำเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทุกๆวันนะครับแขนจะตรงแบบผมนี่เลยครับ ถ้าแขนตรงเมื่อไหร่เข้าสู่กระบวนการรักษานะครับ เมื่อเราทำแขนตรงได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราอย่ากั้นลมหายใจนะครับเวลาทำอย่าเกร็งนะครับอย่ากั้นอย่าเกร็งนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอย่ากั้นอย่าเกร็งนะครับ เอาละครับมาไล่ทีละข้อใช่ไหมครับคราวนี้ข้อสุดท้ายครับ คือทำแรงๆถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมั่นใจแล้วข้อที่หนึ่งอ่ะฉันแขนตรงแน่นอนละข้อที่สองฉันไม่กั้นลมหายใจฉันไม่เกร็งละข้อที่สามให้ทำแรงๆทำแรงๆเลยครับทำแบบไหนทำแรงๆก็ทำแบบเดิมเนี่ยนะครับแต่เพิ่มน้ำหนักลงไปครับคือโยกแรงๆครับแล้วก็ผลักแขนแรงๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้เลยครับแบบทหารเลยครับก้มแล้วผลักก้มแล้วผลักให้แรงที่สุดนะครับก็ครบสามข้อนะครับอ่ะมาไล่ทีละข้อนะครับไล่ทีละข้อนะข้อที่หนึ่ง ทำไมแขนต้องตรง ถ้าแขนไม่ตรงมันจะไม่มีประโยชน์ครับเวลาเราก้มไปมันก็จะไม่ไปดันกระดูกให้ออกจากกันนะครับอ่าดันกระดูกให้ออกจากกันหมายความว่าไงหมายความว่า กระดูกคนเราข้างหลังมีหลายข้อนะครับ แต่ละข้อมีหมอนรองกระดูกรองไว้เจ้าหมอนรองกระดูกตัวนี้แหละครับตัวปัญหามันมักจะไหลออกมาครับทับเส้นเลือดเส้นประสาท เมื่อมันทับเส้นเลือดเส้นประสาทเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ทับเส้นเลือดเลือดไปเลี้ยงขาน้อยขาก็จะชาเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยครับท่านผู้ชมขาก็จะชาปล่อยนานเข้านานเข้าขาก็จะลีบแล้วก็เล็กลง เล็กลงจนเดินไม่ได้เราจะพิการนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบรักษาเพราะมันทับเส้นเลือด โดยส่วนมากมันจะทับเส้นเลือดด้วยเส้นประสาทด้วยนะครับพอทับเส้นประสาทด้วยก็จะมีอาการเจ็บปวดทรมานครับอย่างที่ผมบอกครับมันจะเจ็บปวดที่สะโพกที่หลังนะครับที่ก้นกกที่ก้นย้อยนะครับแล้วมันจะค่อยลามลงไปที่ขาครับในแก้มก้นจะเหมือนมีลูกกลมๆนะเอามือกดๆดูเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ข้างในเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวนะครับคราวนี้มันจะร้าวลงขาปวดทรมานชาที่ฝ่าเท้าโคตรทรมานเลยครับ นะฮะเพราะมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท เข้าใจตรงกันนะหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเขาจึงเรียกว่า หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับนี่คือวงการแพทย์ที่เขาเรียกกันนะครับส่วนเราก็จะเรียกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาหรือว่าสะโพกหนีบเส้นประสาทหรือว่าสารพัดที่จะเรียกนะครับแต่โดยรวมแล้วมันคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ วิธีที่จะทำให้หายก็คือ เมื่อหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทแล้วนะครับเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าใครเป็นน้อยมันจะปิ้นมานิดเดียวครับอันนี้เขาเรียกปิ้นไอ้ตรงนี้รักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณเดือนสองเดือนหายเลยครับถ้าปิ้นนะแต่ในกรณีที่ผมพูดนี่คือไหลออกไปทั้งยวงครับไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท เวลาทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บจะเห็นว่ากระดูกชิดติดกันครับหมอนรองกระดูกหายไป ซึ่งไม่ได้หายไปไหนนะครับมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับแล้วมันก็กลับไม่ได้ครับเพราะกระดูกชิดติดกันเราต้องอากระดูกตัวนี้ออกครับปื้ดเพื่อให้มันย้อนกลับถ้ามันย้อนกลับมาได้มันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทหลักการง่ายๆครับหายเลยครับคราวนี้ไอ้ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมท่านี้แหละมันจะทำให้กระดูกสันหลังนั้นจัดเรียงใหม่ครับและง้างออกครับกรึบ วันใดถ้ามันง้างออกมันจะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวครับมันจะดังกรึบ ถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่ท่านผู้ชมจะหายทันทีครับนี่คือเสียงสวรรค์และนี่คือจุดหมายปลายทางที่เราจะไปกันก็คือทำให้กระดูกสันหลังแยกตัวออกจากกันครับเรียงกระดูกใหม่และมีเสียงดังกรึบนะครับ ท่านผู้ชมจะหายเหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> ข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงนะครับฝึกไปนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเรื่อยๆทุกวันนะครับแล้วแขนท่านผู้ชมจะเริ่มตรงเริ่มตรงและตรงในที่สุดนะครับก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วในเดือนที่สองที่สามนะครับเมื่อแขนมันตรงเสร็จใช่ไหมครับท่านผู้ชมอย่ากั้นลมหายใจนะครับเวลาทำเพราะอะไรผมบอกแล้วไงเราจะทำให้กระดูกสันหลังมันแยกออกจากกันแล้วจะมีเสียงดังกรึบ ถ้าท่านผู้ชมไปเกร็งไปกั้นมันจะไม่ดังเลยครับเหมือนกับนิ้วผมจะหักนิ้วผมจะดึงนิ้วผมเกร็งไว้นะครับมันไม่ดังหรอกเพราะผมเกร็งไว้ไง แต่ถ้าผมไม่เกร็งไม่กั้นนะท่านผู้ชมว่ามันดังไหมเนี่ย ดังทุกข้อเลยมันก็คือหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าเกร็งอย่ากั้นข้อที่สองนะครับข้อสุดท้ายให้ทำแรงๆ ทำแรงๆเลยครับเมื่อท่านผู้ชมมั่นใจแล้วนะว่าแขนตรงไม่กั้นลมหายใจท่านผู้ชมทำแรงๆใส่ครับแรงๆครับแรงๆก้มแล้วก็ผลักแขนแรงๆก้มผลักแขนแรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วชีวิตเราเราต้องสู้กับมันกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมให้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันแรงที่สุดแต่ถ้าเกิดมันได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวดังคลืบเมื่อไหร่ท่านผู้ชมก็หายครับกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม สุดยอดแน่นอนนะครับอ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่ผมสอนท่านผู้ชมสามข้อนี้ท่านผู้ชมพยายามฝึกให้ได้นะครับ ให้มันได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วมันจะเริ่มดีขึ้นมันไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้หายนะครับคุณจะต้องฝึกหนึ่งเดือน เข้าสู่กระบวนการรักษาเดือนที่สองและเดือนที่สามเริ่มรักษาตัวเองเพราะฉะนั้นมันจะอย่างน้อยต้องมีสามเดือนให้เห็นนะครับ อย่างน้อยต้องมีสามเดือนให้เห็นเข้าเดือนที่สี่ที่ห้ามันก็จะหายท่านผู้ชมจะต้อง ดีใจนะครับเมื่อท่านผู้ชมทำสำเร็จไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปทำอะไรที่มันรุนแรงหายแน่นอนนะครับเอาละครับคราวนี้เวลาท่านผู้ชมทำนะครับตามสามข้อที่ผมเรียงนี่นะเวลาทำท่านผู้ชม ผมจะบอกเทคนิคนะครับท่านผู้ชมย่อลงไปแล้วก็ดันขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็ก้มลงไปพอแขนตึงเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมโยกครับ เนี่ยท่านผู้ชมโยกสะโพกหรือว่าส่ายสะโพกนั่นเองครับส่ายก้นเข้าไปครับส่ายให้มันตึงๆนะครับดันค้างไว้ก่อนนะฮะดันค้างให้มันรู้สึกตึงนะครับแล้วก็ดันดันค้างไว้แล้วก็ส่ายสะโพกครับให้มันตึงๆพอมันตึงเสร็จปุ๊บหยุดครับแล้วก็โยกครับสามสิบครั้งครับนับไปเลยครับหนึ่งถึงสามสิบ พอครบแล้วก็พอนะครับพอเสร็จแล้วก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้ทำอย่างนี้ครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละสามสิบครั้ง ทำให้สำเร็จนะครับท่านผู้ชมจะต้องหายอย่างแน่นอนนะครับ อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นท่ารักษาที่ผมรักษาตัวเองจากผู้ป่วยโคม่านอนติดเตียง สี่ห้า เดือนขาลีบคิดจะฆ่าตัวตายตั้งหลายครั้ง ผมกลับมามีชีวิตใหม่ได้ครับ กลับมาดำเนินชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งครับไปเดินตลาดนัดเดินห้างกับลูกกับหลานกลับมาใช้ ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับออกกำลังกายได้เหมือนเดิมนะครับทำงานได้เหมือนเดิมไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและสังคมอีกต่อไปท่านผู้ชมก็เช่นกัน ต้องหายเหมือนผมแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่มี กำลังใจที่อยากจะทำตามนะเพราะมันเจ็บปวดเนาะเวลาเจ็บปวดทำปุ๊บเนี่ยมันเจ็บมันก็ไม่อยากทำนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปผมบ่อยๆหรือไม่ก็อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับอ่านเยอะๆเลยนะครับจะมีผู้ชมที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้นะครับ ทำให้ผู้ชมนั้นเกิดพลังใจที่อยากจะทำและหายเหมือนพวกเขานะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาลงคอมเมนต์ดีๆให้นะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่มีพลังมาก ส่งตรงไปยังผู้ป่วยท่านใหม่นะครับพออ่านปุ๊บมีกำลังใจครับอยากจะหายอยากกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับเอาละครับใครชอบรายการผมนะครับตามหมายที่บัญชีนี้เลยนะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพ สนับสนุนรายการผมได้ครับให้ผมทำรายการดีๆอย่างนี้เพื่อสังคมต่อไปได้ครับสนับสนุนได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนรายการมานะครับสำหรับ YouTube นะครับกดปุ่มหัวใจครับด้านล่างนะครับเลื่อนมาครับ ตรงปุ่มนิ้วโป้งนะครับเลื่อนไปอีกนิดนึงครับจะมีรูปหัวใจอยู่ครับกดครับหัวใจแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาให้ผมครับเริ่มต้นที่สี่สิบบาทผมก็ ดีใจแล้วครับสนับสนุนรายการผมให้ไปต่อได้ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนรายการนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้ มาถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชม หลายๆคนเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะวิตกจริตครับกังวลใจเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมนะครับไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้เหมือนเดิมไม่สามารถที่จะทำงานหรือกิจวัตรประจำวันได้เหมือนเดิมเดินไปก็เจ็บนั่งก็เจ็บนอนก็เจ็บ หายใจยังเจ็บเลยครับบางคนเนี่ยกินข้าวอยู่ดีต้องคายข้าวออกเลยนะเพราะมันเจ็บครับ นั่นคืออาการมันเริ่มโคม่านะครับอ่าก่อนจะจากกันไปนะครับผมจะฝากบอกท่านผู้ชมว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดมันเกิดจากการที่เรานั้น ทำพฤติกรรมซ้ำซากให้หมอนรองกระดูกมันไหลออกไปเราเป็นคนทำนะครับเช่นเรานั่งนานเกินเรายืนนานเกินเรายกของหนักบ่อยแค่สามข้อนี้ก็สามารถทำให้ผู้ชมเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้แล้วนะครับยืนนานนั่งนานแค่ไหนอะ ยืนทั้งวันเลยวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง ติดต่อไประยะเวลาห้าปีถึงสิบปีท่านผู้ชมมีโอกาสเป็นสูง นั่งนานมากเลยนั่งทำคอมพิวเตอร์นั่งขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งขับแท็กซี่ นะครับนั่งขายของตามตลาดนัด วันหนึ่งอ่ะเลย สามชั่วโมงนะครับเลยสามชั่วโมงนั่งยาวมากเลยบางทีก็ ห้าหก ชั่วโมงติดต่อกันเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปียังไงท่านผู้ชมก็เป็นครับหลบไม่พ้นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพวกยกของหนักบ่อยๆนะครับก้มไปยกก้มไปยกเนี่ยโอ้โหโอกาสเป็นสูงมากๆโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนยางชาวเกษตรกรเกษตรกรรมทั้งหลายนะครับจะเป็นง่ายรวมถึงพี่ๆที่ทำงานเกี่ยวกับยกแบกหามนี่ก็จะเป็นง่ายมากขึ้นนะครับก็ฝากกันตรงนี้นะครับให้เข้าใจจุดนี้แล้วเราจะระมัดระวังครับว่าเราจะไม่ยืนนานเราจะไม่นั่งนานเราจะไม่ยกของหนักบ่อย เมื่อเรารู้แล้ว เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้นะครับ มันก็จะส่งผลให้ท่านผู้ชมเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งมาอยู่ในจุดที่ผมยืนอยู่ก็คือนอนติดเตียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับว่าสิ่งไหนที่มันทำให้เราเป็นมากขึ้น เราต้องหลบหลีกเลี่ยงมันให้ได้นะครับ อ่ะอีกสักข้อหนึ่งก็คือการที่เราเกิดการกระแทกแรงๆต้องระมัดระวังนะครับ เช่น เราตกจากที่สูงเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์เล่นกีฬาผิดประเภท เกิดการกระแทกแรงๆมีโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ครับอีกอันนึงที่แบบสุดโชคร้ายก็คือการไอและจามนะครับ การไอหรือจามในตอนเช้าอย่างรุนแรง จะทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้มาแล้วแต่โชคชะตานะครับ บางทีจะจามเนี่ยคนเต็มเลยอายเขาอุ้ยฉันจะจามแล้วอยู่ในห้องประชุมคนเต็มเลยเอามืออุดจมูกแล้วจามครับคุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้เลยนะครับนั่นน่ะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเวลาคุณจะจามนะครับ หรือคุณจะไอนะครับให้คุณเอามือจับหน้าท้องไว้แล้วเกร็งไว้นะครับแล้วค่อยไอค่อยจามอย่างนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่าก่อนจะจากกันไปนะครับท่านผู้ชมผมหวังว่าท่านผู้ชมนั้นเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอที่ผมทำลงไปนะครับไม่มากก็น้อยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนะครับให้ท่านผู้ชมเข้ามาเจอคลิปผมนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะครับเช่นอาจจะไม่รักษาทางโน้นหรือรักษาทางนี้โดยที่เราไม่รู้นะครับและคนที่รักษาเราก็ไม่รู้เช่นกันทำให้เรานั้นเป็นมากขึ้นจนกระทั่งท่านผู้ชมเป็นหนักและมาอยู่จุดเดียวกับผมก็คือนอนติดเตียงขอให้อย่าเกิดสิ่งนั้นขึ้นขอให้ท่านผู้ชมเจอคลิปที่ดีนี้ก่อนนะครับและท่านผู้ชมก็จะต้อง ไม่เสียใจในภายหลังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมจะรักษาตัวเองหายอย่างแน่นอนนะครับขอให้เจอคลิปนี้ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์หน่อยครับเพื่อที่ส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยที่เขาไม่รู้นะครับแล้ว เมื่อเขาเห็นคลิปก็ถือว่าเขาโชคดีท่านผู้ชมก็ได้บุญไปด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับกับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับผมยังมีอีกหลายอย่างนะครับเช่นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับเอ็นหัวไหล่ฉีกไหล่ติดนิ้วล็อกข้อมือล็อกเข่าเสื่อมเข่าล็อกพวกนี้ผมมีคลิปสอนหมดเลยนะครับ โดยที่ท่านผู้ชมทำเองได้เลยอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องนั่งรถไปไกลนะครับทำเองอยู่ที่บ้านหายหายหมดทุกอย่างนะครับขอท่านผู้ชมแค่กดติดตามแล้วกดเลื่อนลงไปดูครับท่านผู้ชมก็จะเจอคลิปเหล่านั้นนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับผม
Deep within, here we go.